ขอเจริญสุขเจริญศรัทธา พุทธบริษัททั้งหลาย อันประกอบไปด้วย ภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา ทุกคนทุกท่าน วันนี้จะขอพูดถึงในเรื่องของ ศาสนาพุทธไม่มีวันเสื่อม เหตุที่ว่าเช่นนี้ มันมีเหตุผลนะ เพราะว่า ศาสนาพุทธของเรานั้น ไม่ว่าจะเป็นพระธรรมก็ดี พระวินัยก็ดี ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ตรัสเอาไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้วเนี่ย เป็นธรรมที่บริสุทธิ์ เป็นวินัยที่บริสุทธิ์อยู่อย่างนั้น สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ไม่มีอะไรไปเปลี่ยนแปลงได้ พระพุทธศาสนานั้นไม่มีวันเสื่อม แต่ที่เสื่อมไปนั่นก็คือใจของคน คือการปฏิบัติของคนนั่นแหละ ที่เสื่อมออกจากศีล ออกจากธรรม ออกจากคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติโยม สาธุชนทั้งหลาย เมื่อเราทำดีแล้ว เราเข้าวัดฟังธรรม ปฏิบัติธรรม ของความเป็นอุบาสก อุบาสิกาที่ดีแล้วเนี่ย บุญมันก็จะเกิดกับเรานี่แหละ ส่วนผู้อื่นนั้นเขาจะเป็นอย่างไรนี่เราไม่ต้องไปสนใจนะ ถ้าเราไปเอาจิตเอาใจของเรานี่ไปคิดรังเกียจเดียดฉันผู้อื่นนี่ มันก็เป็นมโนกรรม มีหนำซ้ำนี่เราใจของเรานี่ไม่ชอบแล้วเนี่ย เราก็อาจจะไปเอ่ยคำผรุสวาทไปกลด่าคนอื่นนี่ก็เป็นวจีกรรมอีก ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนี่ อาจจะไปพลั้งมือไปทำร้ายไปทำลายก็เป็นกายกรรมอีก ดังนั้นนี่ สิ่งที่พระพุทธองค์ท่านได้ทรงสอนเอาไว้นี่ไม่มีอะไรเสื่อมนะ ก็ยังคงบริสุทธิ์งดงามอยู่เช่นนั้นนี่ เช่นเดียวกับจิตของคนนี่แหละ ญาติโยม ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยสอนเอาไว้ว่า จิตของเรานี่ แรกเริ่มเดิมทีนี่มันก็เป็นจิตที่ประภัสสร จิตที่บริสุทธิ์สะอาดทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นของใครก็ตาม ของชายของหญิงของเด็กของคนแก่อะไร ท่านบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีเลยนี่นะ มันก็เป็นจิตที่ประภัสสร แต่เมื่อเรานี่เกิดมาผ่านวัย ตั้งแต่วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยกลางคน วัยชรา กว่าเราจะใช้ชีวิตผ่านมานี่เราต้องเจอทั้งทุกข์ทั้งสุข ทั้งสิ่งรุมเร้าต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้สภาวะนั้นน่ะมันมาเกาะมากัดมากินใจเราก็เหมือนสนิมนั่นแหละ แต่ในระยะเวลาที่เราไปพบไปเจอมาเนี่ย ถ้าเราดำเนินชีวิตของเรานี่ด้วยความไม่ประมาท เราประกอบสัมมาชีพโดยการไม่เบียดเบียนใคร ทำจิตของเรานี่ให้บริสุทธิ์ แล้วก็จิตของเรานี่ก็จะประภัสสร จะแจ่มแจ้ง แต่ถ้าเราจิตของเรานี่มันขุ่นมัว มันเต็มไปด้วยกิเลสตัณหา มันเต็มไปด้วยไฟราคะ ไฟโทสะ ไฟโมหะนี่ ความโลภ ความโกรธ ความหลงนี่ มันมารุมเร้า จากจิตที่มันประภัสสร มันก็ไม่ประภัสสรเสียแล้ว นี่แหละคือความที่บริสุทธิ์ของจิตเนี่ยมันเป็นเช่นนั้น ญาติโยม ท่านบอกว่าจิตของเราเนี่ยมันเหมือนลิง มันเป็นสภาวะที่เหมือนลิง มันเร็ว มันมีความเร็วมาก เรานั่งอยู่หน้าที่ตรงนี้นี่ เราลองหลับตา หลับตาเนี่ยเรานึกไปถึงบ้าน ถึงที่นอน ถึงห้องน้ำ ถึงโทรศัพท์มือถือ มันก็ไปถึงแล้วนี่ เราหลับตานี่เราจินตนาการเห็นภาพนะ มันไวถึงขนาดนั้นนี่ หรือแม้แต่เราหลับตาแล้วนี่ บางคนนี่เขาบอกว่า สร้างบ้านให้เป็นหลัง หรือสร้างครอบครัวได้ มีลูกได้เลยทีเดียวนี่ แค่ความคิดของคนนี่นะ จิตนี่มันไวถึงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นนี่ หลักในพระพุทธศาสนานี่ท่านบอกว่าให้สำรวมอินทรีย์ สำรวมทวาร พยายามอย่าส่งจิตนี่ให้มันซัดส่าย ให้มันไม่ให้ขุ่นมัวนะ อันนี้ก็พูดถึงในเรื่องของจิตนะ แล้วก็ของหลักธรรมในพระพุทธศาสนานี่ว่าศาสนาของเรานี่ไม่มีวันเสื่อม แต่สิ่งที่มันเสื่อมนั่นก็คือใจของคนนะญาติโยม ใจของคนนั่นแหละ ทุกวันนี้มันไปเจออะไรรุมเร้า มันก็ทำให้ บางวันก็ดีใจ บางวันก็เสียใจ อันนี้มันก็เป็นรสชาติของชีวิตนะ ญาติโยมก็ฝากเอาไว้ว่า อย่างไรเนี่ย เมื่อเราทำดีแล้ว เราศรัทธาตรงต่อพระรัตนตรัยแล้วโดยไม่มีเสื่อมคลาย พระพุทธศาสนาก็จะอยู่ในใจของเรานี่แหละ พระพุทธองค์ท่านตรัสเอาไว้ว่า วักกะลิ โย ธัมมัง ปัสสติ โส มัง ปัสสติ ดูก่อนวักกะลิ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นก็ชื่อว่าเห็นธรรม นะ พระพุทธเจ้าท่านก็คือธรรมะนี่แหละ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้ญาติโยมได้มีความเชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา